ทุกคนอันนี้คือ
รู้ได้ยังไงคะว่า
ก็จะ
หญิงชอบสีม่วง
แปลกๆหน่อยนะคะ
ก็ผมเป็นสีม่วงนี่จ๊ะ
ก็คือเราเนี่ย
แหมท่านพี่นี่ละก็
จะมารีวิวอันนี้กันนะคะ
รู้ใจไปหมดเอาละค่ะตอนนี้ลูกของเรา
เพราะว่าเราทำเองกับมือใช้เทป
ร้องไห้ใหญ่แล้วสงสัยหิวนมแล้วก็อยากเข้าบ้านใหม่แล้วล่ะค่ะ
กาวสองหน้า ตั้งแต่อันใหญ่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้นะ
อันใหญ่
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเสด็จพี่
มากๆเท่าเนี้ยเท่าเนี้ยเท่าเนี้ย กลายเป็นเท่านี้
ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าจะมีพระราชวังใหม่ส่วยขนาดนี้
<laughs> นี เราก็จะ
ถูกใจใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ติดแบบ
ถูกใจมากเลยค่ะ
ไอ เทปกาวสองหน้า
ไหนคะไหนคะเดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
ติดไว้ข้างล่างแล้วก็ เอา
เดินดูได้ตามสบายเลยนะพี่ให้ช่างตกแต่งข้างในเป็นพิเศษด้วยนะเนี่ย
ไอเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ติด
จริงเหรอคะ
แล้วก็
จริงสิเฉพาะด้านนอกนี่ก็หลายพันล้านไปแล้ว
ต่อต่อต่อ แบบ ชึบ ชึบ ชึบชึบแล้วก็
ว้า วสวยมากเลยค่ะแสดงว่าราคาของพระราชวังแห่งนี้
จึ๊บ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  แล้วก็ จึ๊บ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 แล้วก็
ราคาถูกมากเลยใช่ไหมคะ
จึ๊บเฉียงออกมาอย่างนี้
แต่บ่อน้ำมันหลุมเลยนะจ๊ะ
แล้วแข็งแรงเลยล่ะ
หืมท่านพี่
ว่า
อย่าแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ละก็
แข็งแรงเลยล่ะ
รวยรวยรวยจริงๆเลยค่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ
นี่ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
หัวเราะแปลกๆนะจ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวเอาแบบชัดก่อน
ท่านพี่นี่ละก็
แกงแป๊บนึง
15 ปีต่อมา
15 ปีแล้ว
ฉันว่าฉันสวยแล้วนะวันเนี้ย
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็รีบไปโรงเรียนกันดีกว่าวันเนี้ยดูเหมือนว่าเราจะต้องไปโรงเรียนวันแรกด้วยนะมหาดเล็กปุ๊กปิ๊ก
นี่นะคะ จะเป็นเหรียญ
พะยะค่ะองค์หญิง
ดีมากเลยมหาดเล็กปุ๊กปิ๊ก
อันนี้เหรียญหนึ่ง
นายจะต้องอยู่กับฉันเกาะติดฉันไปตลอดเลยนะ
อันนี้เหรียญหนึ่งเหมือนกัน
พะยะค่ะ
อันนี้เหรียญหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็เหรียญหนึ่ง
แล้วใครเอาแมวมาเป็นมหาดเล็ก
อันนี้เหรียญห้า
เอาหน้าเอาหน้า มาแล้วเข้า
อันนี้ก็เหรียญห้าจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเรา
อันนี้เหรียญหนึ่ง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 
จะยืนรอส่งเราไปโรงเรียนด้วยล่ะ
อันนี้เหรียญ หนึ่ง อันนี้เหรียญหนึ่ง
สงสัยจะกังวลนะนะ
อันนี้เหรียญหนึ่งอันนี้เหรียญ
กังวลเรื่องอะไรหรอ
เรื่องการ
หนึ่งอันนี้เหรียญ 10อัน
ไง
เสด็จพ่อเสด็จแม่อ้าวลูกแม่
นี้ เหรียญ
มาแล้วเหรอ
เป็นยังไงลูกหญิง
เหรียญ หนึ่งอันนี้
คือว่าวันนี้เป็นวันเข้าไปเรียนวันแรกของหญิงนะคะ
25 สตางค์ อันนี้ 25 สตางค์อันนี้ก็
หนู จะมาลาเสด็จพ่อเสด็จแม่นะคะเอาว่าแต่ทำไม
25 สตางค์
ท่านแม่ผมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
อันนี้ 1 บาท
อ๋อแหมแม่ก็อายุมากไปตามกาลเวลานะจ๊ะลูกจ๋า แต่ว่าเสด็จแม่ก็ยังสวยอยู่นะคะ
อันนี้ก็ประมาณ 5บาท
เสด็จพ่อคะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
ว่าไงล่ะลูกหญิง
เสด็จพ่อไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ
อ๋อ
เอ๊ะจริงนะทุกคน
พ่อออกกำลังกายทุกวัน
เดี๋ยวเราดูหน่อย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองงั้นเอาเป็นว่า
25 สตางค์
ขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะคะ
เหรียญ2บาทสีทอง
นะจ๊ะ
ค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เหรียญ 2 บาท
มหาเล็กปุ๊กปิ๊ก
แล้วก็เหรียญ 2 บาท
ว่าไงอ่ะ
เหรียญ 2 บาท
พกตังมาหรือเปล่า
แล้วก็
เราเป็นแมวนะ
นี่เหรียญ 1
เอาหน้าฉันว่านายหนีนางมาแล้วฉันรู้
เหรียญ 5เหรียญ 1
นะฮะ
เหรียญ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันนะจะเอารถคันเล็กของฉันไป
1 เหรียญ 1 เหรียญ 10เหรียญ
ว่าแต่
25 สตางค์
โรงเรียนที่ฉันจะต้องไป
นี่แค่นี้แหละ รอบๆเลย
ตรงไปเรื่อยๆ
สวยไหม
เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
ไอ้ป้ายอันเนี้ยเราก็ติดเทปกาวไว้ข้างล่าง
เนี้ยนะ
อ่ะ นี่สวยปะ
ทำไมมันช้าขนาดนี้อ่ะ
เอาใส่กินชอบมันมีจิแกนูเอาใส่
ปุ๊กปิ๊กนี่แล้วก็
เอ็นเจ้าไอ้เจ้าอาบาเก
ต้นซากุระเยอะๆหน้าโรงเรียน
เจ้า
เดี๋ยวนะ
กิวระเคก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยูอาซิวระโอ้ยหลุด
น่าจะเป็นที่นี่ละมั้งมหาดเล็กปุ๊กปิ๊ก
โอ้โห คนมายืนกันเต็ม
นู่น
แล้วเขามายืนกันทำไม
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้อนรับหรือมาขับไล่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปถามเขาใกล้ๆกันดีกว่า เออ ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะมาต้อนรับพวกเรานะ
นี่
ยินดีต้อนรับพะยะค่ะองค์หญิง
เห็นไหมล่ะมหาดเล็กปุ๊กปิ๊กเขามาต้อนรับเรา เออขอบใจ
อ่ะบ๊ายบายละ
เลยนะที่มา
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
แต่ว่าไม่ต้องมาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ
บ๊ายบายครับ